สวัสดีพี่น้อง FC ช่องบุญเหลี่ยมนักดนตรีสาวน้อยลำเพลิน Official ครับ สวัสดีพี่น้องยามเช้าครับผม หวังจะตื่นครับ มาหอดเมื่อคืนช่วง ดึกๆครับพี่น้อง ตื่นขึ้น มาถ่ายอัพบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งครับ ว่าจะไปหากินข้าวครับ ทีมงานก็พากันลงไปนอนข้างล่างครับ เพราะว่า รถบัสก็เดี๋ยวก็แดดมาครับ เอ้า ใส่เนาะ พี่ ใส่ละ เอ้า อาจารย์ใจตื่นแล้ว นอนใส่เมื่อคืน
นี่ละตื่นนี่ละ
ช่วงนี้สิไปนอนใส่ต่อมา แดดมาแล้ว
จังหวะ
ไปท่านเขาบ่
ไปยุ่นแล้ว ไปทานข้างนอกหมดแล้ว
แมน เอ้า ครับพี่น้องอาจารย์บูดหัวจะตื่นครับ ว่าจะไปหากินเขาครับพี่น้อง ยามเช้า จะได้กล่าวขอบคุณพี่น้องที่ติดตามครับ ช่องเปิดไม่ได้อาทิตย์กว่าๆครับ อาทิตย์กว่าๆกับผู้ติดตามจะครบ 2,000 แล้ว ว่ายอดบ่ทันได้เร่งครับคลิปบ่ทันได้เร่งเดี๋ยวบัดนี้จะเร่งครับเร่งคลิป จะถ่ายแบบ อัปเดตสถานการณ์ครับถ่ายรัวๆให้เบิ่งเรื่อยๆ ก็มีพี่น้องผู้เพิ่นติดตามอยากเบิ่งครับ จะถ่ายได้มุมของผมนะครับพี่น้องจะได้ก็ฝากพี่น้องติดตามให้แน่ครับ ฝากกดกระดิ่งครับพี่น้องกดกระดิ่งเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆเอ้า ทีมงานไปไสน้อ เดี๋ยวรอทีมงานครับไปกินข้าว อัปเดตบรรยากาศครับพี่น้อง โอ้อาจารย์พี่อาบน้ำแล้ว โอ้เขาจะไปหากินข้าวเนาะ หากินข้าวตอนนี้ถ่า
อาจารย์แบงค์
ถ่าอาจารย์แบงค์ครับ
อาจารย์นั่งยากๆอาจารย์
รถบัสเพิ่นจะย้ายเนาะย้ายไปจอดข้างนอก เวทีน่าจะตั้งนี่ละคิดว่า
หันหน้าออก
เออ หันหน้าไปพุ่น เดี๋ยวบัดนี้ก็อัปเดตความเคลื่อนไหวให้พี่น้องเบิ่งครับบัดนี้เพราะว่า เปิดซองแล้วก็ ใกล้แล้วครับใกล้พันแล้วล่ะ ครึ่งทางแล้ว ครึ่งทางเวลาขาดเวลาคนชมครับพี่น้อง
นอนเสียบครับตัวนี้
เออ เดี๋ยวช่วงบ่ายนี้บ่รู้ว่าจะร้อนบ่ร้อน
กะทิสุดนะครับ
เพราะว่าบ่มีห่มครับพี่น้อง มีแต่
ในห้องน้ำ
ว่า
สินอนในห้องน้ำ
โอ้ อาจารย์พี่ว่านอนในห้องน้ำเอ้า คือนั่นมาเสียพระเอก ไปกินข้าวเช้าครับพี่น้องจั่งค่อยสินอนครับ กินข้าว เดี๋ยวรออาจารย์แบงค์มาครับจั่งสิไปกินข้าว มาครับ มาฮอดตลาดครับ เดิน
บ้านเหรอตอนนี้อยู่ใน
แม่นบ่ตลาด
กินไม่เก็บ
ไส
กำลังยังหาแนว
ผจญภัยครับพี่น้อง พยายามจับสองมือครับโทรศัพท์เพราะว่าบ่ได้ใส่ไม้กันสั่น พยายาม ประคองภาพให้มันนิ่งๆครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งภาพ smooth smooth เพราะว่าช่วง ปัญหาช่วงเปิดแรกๆช่วงทำช่องนักดนตรี คือเรื่องสั่นครับเรื่องภาพสั่น วันนี้ก็มี ประสบการณ์ครับ พยายาม นิ่งๆครับนิ่งๆ คลิปนี้ก็สิบ่มีหยังครับมาหาแนวกินซื่อๆโอ้ สุดท้ายแล้วก็ต้องได้เปิดคุณกีครับคุณกีพีเอส
อ๋อไม่ได้ลำบากแต่แค่ ไม่ได้ลำบากก็ได้
โอ้คุณ นำไปแล้ว
อยู่ว่าของมัน
ใส่
สิย่างออกไม่เห็นบ่
ใส่ท่านผู้นำ <laughs> ใส่
สิย่างออกไม่เห็น
รอดแน่เด้อ
ไม่ <laughs> นั่นเด้ ย่างมาบักไก่อ้อมบักไก่ครับสุดท้ายผู้หม่องเก่า
บ่ได้ยังดอก
โอ้นี่เด้
ผู้ก่อน
ทีมงานก็มากิน ข้าวมันไก่ โอ้ยอ้อมไปบักไก่ครับ ย่างสำรวจหาครับ เดี๋ยวพี่น้องรอเบิ่งครับว่าจะได้อิหยังกินครับผม
กินข้าว
มาครับบาดนี้ ได้เวลาลงมือครับ กับข้าวถุงละ20ครับได้มา4ถุง
แล้วใส่เตรียมดีกว่ามั้ยจัง
อันนี้แกงเห็ดเอา2ถุงครับ ว่าคิดอยากครับพี่น้อง
เอาไปห้อง
คันมาอยู่กรุงเทพนี่คิดอยากอาหารบ้านเฮาตัว พวกแกงเห็ดแกงหน่อไม้
อยู่บ้านเฮาเราบ่คิดอยาก
แม่นครับแกงหน่อไม้
ใส่เลยน้อง
แกงขี้เหล็ก
ใส่แล้ว
หมกหมูใส่ปีกล้วยนี่วูใส่หน่อไม้นี่วูเสียบ นี่ครับกินข้าว มาครับพี่น้อง โอ้เพิ่น
เจ้าได้บาทก็
ฉลองแก้วใหม่
50
เอองานเงินเย็นหนอจึงเอาอีกเทื่อ เดี๋ยวนี้ให้ข่อยใส่ก่อน
อันนี้อีหยังนี่
ผัดยังบ่
ไก่ ลองเบิ่งนะ มาครับพี่น้อง เขาก็ซ้ำนี่แหละถุงหนึง
บ้านเฮาก็ซ้ำบ้านเฮาแหละครับ
มาซ้ำบ้านเพิ่นดอก <laughs> โอ้แกงเห็ดนี่แซ่บอยู่ โอ้
ทำบ่ล่ะ
โอเคครับพี่น้อง มาเลยสิขอตัวกินข้าวครับพี่น้อง
มันบ่แม่นเห็ดอันนี้มันสิแซ่บนี่
เอากันตาม บ้านพุ่นละ คลิปนี้สิขอจบไปส่ำนี้ครับพี่น้องขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามกดไลค์กดแชร์ครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับขอบคุณครับ
เบิ่งเบิ่ง